หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่284เข้าครัวทำกับข้าว เจ้ามาหาพี่ท่านผู้เฒ่ากู้รู้หรือไม่มาเดินย่ำอย่างเชื่องช้าราวกับกำลังเดินเล่นพระอาทิตย์ตกสีแดงเพลิงค่อยๆเข้าใกล้ขอบฟ้าและท้องฟ้ามืดก็เข้ามาปกคลุมหลิงเจวียเฉินโอบกอดแม่สาวน้อยเอาไว้อย่างอบอุ่นผิวนางนุ่มละมุนเนียนลื่นตัวหอมกรุ่นภายในใจของเขาก็รู้สึกพึงพอใจอย่างมาก กู้เย่ยอมรับสารภาพเล่าเรื่องที่หนีทุกคนเพื่อออกมาหาเขาแต่โดยดีนางสารภาพผิดแล้วโทษหนักก็ควรกลายเป็นเบาพี่เฉินไม่น่าจะตำหนินางอีกกระมังหลิงเจเวียเฉินถอนหายใจอย่างจนปัญญาต่อไปห้ามทำเช่นนี้อีกสัตว์ป่ายังไม่ใช่สิ่งที่อันตรายที่สุด สิ่งที่น่ากลัวคือหัวใจของมนุษย์ เจ้ายังอ่อนต่อโลกบางครั้งอาจจะพลาดพลั้งได้ ชาติที่แล้วเด็กหญิงตัวน้อยอาศัยอยู่ในโรงเรียนซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าครึ่งชีวิตหลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายไม่นานเขาก็รับนางเข้ามาดูแล ผู้คนและเรื่องราวที่นางประสบพบเจอต่างผ่านการคัดกรองจากเขามาแล้วแม้แต่ในตอนที่เกิดเรื่องวุ่นวายเขายังสร้างพื้นที่อันบริสุทธิ์ให้แก่นาง แต่เขาไม่คาดคิดว่าการดูแลประคบประงมนางอย่างดีสุได้มันจะเป็นการฆ่านางทางอ้อมเด็กหญิงตัวน้อยไม่รู้ถึงความอันตรายของจิตใจมนุษย์ นางกลับอยากจะหลุดพ้นจากกรอบป้องกันที่เขาสร้างไว้ให้นางอยู่ตลอดเวลา และในที่สุดนางก็ถูกผู้อื่นหลอกและตายด้วยเขี้ยวเล็บของสัตว์ร้ายชาตินี้เขาไม่อยากให้นางต้องมีจุดจบแบบเดิม พี่เฉินต่อไปข้าจะไม่ทำอีกแล้วกู้เย่รับรู้ได้ถึงความกังวลจากคำพูดของหลิงเจเวียเฉิน นางรีบเอนตัวพิงอกของเขาและเอาศีรษะของตนเองถูกับคางของเขา ราวกับแมวที่เพิ่งทำความผิดแล้วมาออดอ้อนเจ้านายแมวดำตัวเล็กที่อยู่ในอ้อมแขนของนางจ้องมองนางอย่างดูถูกและหลับตาลงอย่างไม่อยากจะมอง สวรรค์ท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่พาสาวน้อยแสนสวยกลับมาด้วยแถมเด็กหญิงคนนั้นยังนั่งพิงอย่างแสนสบายอยู่ในอ้อมแขนของเขากลับมาด้วย สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คืออ๋องแม่ทัพใหญ่ยิ้มด้วยและยังเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนและมีเสน่ห์อย่างหาที่เปรียบมิได้ สวรรค์สาวน้อยคนนั้นคือใครหรือว่าเจ้าหญิงพระองค์ใหญ่แต่งงานใหม่และให้กำเนิดน้องสาวแก่ท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่อีกคน ไม่เจ้าหญิงองค์โตเสวยอาหารมังสวิรัติและสวดมนต์ไหว้พระในสำนักแม่ชีตลอดทั้งปีคร่ำครวญหาแต่สามีที่ล่วงลับไปแล้วจะมีเวลาว่างมาให้กำเนิดลูกได้อย่างไร ท่านอ๋องแม่ทัพให้ต้องเป็นคนเก็บหญิงสาวกลับมาเองแน่ๆทว่าหญิงสาวคนนี้เด็กไปหน่อยไม่คิดเลยว่าอ๋องแม่ทัพใหญ่จะชอบเช่นนี้ กองทัพที่ประจำการอยู่นอกเมืองมองดูทั้งสองเคลื่อนผ่านทหารที่ตั้งค่ายอยู่อย่างหนาแน่น และเข้าไปในเมืองซิ่นหยางด้วยสายตาที่หวาดกลัวทันทีที่ร่างของทั้งสองหายเข้าไปในประตูเมืองทั้งค่ายทหารก็ระเบิดแตกทันที โอ้สวรรค์ ในที่สุดก็มีสตรีปรากฏตัวข้างกายท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่ สาวน้อยผู้นั้นกล้าหาญมาก นางกล้าที่จะหยิกแก้มของท่านแม่ทัพมือไม่แข็งตายไปก่อนหรือนั่น เจ้าเห็นสีหน้าท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่หรือไม่มันช่างอ่อนโยนเหลือเกินข้าไม่ได้มองพลาดใช่หรือไม่ สาวน้อยคนนี้มาจากไหนกันคงไม่ใช่ไส้ศึกที่ศัตรูส่งมาสอดแนมกระมัง บรรยากาศรอบๆตกอยู่ในความเงียบทันทีพลทหารหนุ่มที่บอกว่ากู้เยี่ยเป็นไส้ศึกถูกสหายร่วมรบจ้องมองด้วยสายตาเหมือนมองคนโง่ เจ้าโง่หรือไม่ทำอย่างกับท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่เป็นคนตาบอดท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่จะถูกหลอกได้เยี่ยงไร เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดกับกู้เยี่ยเลยขณะนี้นางกำลังถูกปรนนิบัติโดยสาวใช้สองคนที่ถูกว่าจ้างมา ปรนนิบัติถึงขนาดอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นางหลังจากคลานอยู่บนพื้นหญ้ามาทั้งวันบนตัวของนางจึงมีเศษดินเศษหญ้าติดเต็มตัวไปหมด หลังจากอาบน้ำเสร็จพอรู้ว่าหลิงเจวียเฉินออกไปประชุมกับเหล่าลูกน้อง นางจึงเดินเล่นรอบๆเรือนเห็นได้ชัดว่าเรือนหลังนี้ถูกจัดเก็บอย่างเร่งรีบนอกจากเรือนหลักแล้วเรือนอื่นๆนั้นถูกทำความสะอาดแบบลวกๆห้องของนางถูกตกแต่งตามแบบฉบับห้องของสาวน้อยทั่วไปหรูหราและสะดวกสบายมีกลิ่นหอมของหนังสือ พลทหารที่ชื่อหมิงเฉินคนนั้นถือว่ามีพรสวรรค์เลยทีเดียว นางรู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่เขาสามารถจัดการมันได้เช่นนี้ในระยะเวลาสั้นๆหลังจากเยี่ยมชมเรือนเสร็จกู้เยี่ยก็เดินมาที่โรงครัวเล็กๆในเรือนที่อาศัยอยู่ซึ่งมีคนรับใช้สองคนกำลังยุ่งอยู่ เมื่อเห็นนางเข้ามาแม่ครัวร่างท้วมคนหนึ่งก็ยิ้มอย่างใจดี แม่นางหิวแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะถ้าเช่นนั้นให้บ่าวทำบะหมี่ง่ายๆให้ท่านก่อนดีหรือไม่เจ้าคะ เมื่อครู่ตอนที่อยู่ในห้องกู้เยี่ยเพิ่งจะกินขนมที่นำออกมาจากห้วงมิตินางจึงไม่ได้รู้สึกหิวอันใด นางมองดูท้องฟ้า มันดึกมากแล้วอีกไม่นานพี่เฉินก็น่าจะกลับมาแล้วหรือว่านางควรลงมือทำอาหารมื้อดึกให้พี่เฉินทานเองดี ตอนที่อยู่ในหมู่บ้านชิงซานพี่เฉินชอบกินอาหารที่นางทำแม้ว่าทักษะการทำอาหารของนางจะด้อยกว่าป้าเหยียนมาก แต่พี่เฉินก็ยังกินด้วยความอร่อยเป็นเพราะนางลงมือทำด้วยตนเองงั้นหรือที่แท้พี่เฉินก็มีใจให้นางตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตอนนี้พอมาคิดดูแล้วภายในใจของกู้เยี่ยก็ฟูฟ่อง กู้เยี่ยเดินไปรอบๆห้องครัวพอเห็นว่ามีเห็ดมีเนื้อสัตว์แถมยังมีแป้งขาวชามหนึ่งนางจึงคิดเมนูและตัดสินใจอย่างรวดเร็วทำซาลาเปาไส้หมูกับเห็ดแล้วกัน กู้เสียสั่งให้แม่ครัวสับเนื้อสำหรับทำเป็นไส้และสับเห็ดหอมที่ล้างแล้วจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันใส่หอมใหญ่เกลือซีอิ๊วขาวน้ำมันงาคลุกไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ไส้เนื้อมีรสชาติเข้มข้น ส่วนการนวดแป้งสองแม่ครัวช่วยกันนวดจนสำเร็จ ส่วนขั้นตอนต่อไปซึ่งเป็นการม้วนแป้งและยัดไส้นั้นกู้เยี่ยทำด้วยตนเองโดยไม่ให้ใครช่วย เทคนิคการทำซาลาเปายัดไส้ของนางนั้นอยู่ในระดับเริ่มต้นผิวถูกรีดออกมาใหญ่บ้างเล็กบ้างมีทั้งหนาและบางซาลาเปาถูกบีบจนบิดเบี้ยวบางชิ้นถูกบีบถึงขนาดแป้งแตกและไส้ทะลักออกมา แม่ครัวทั้งสองทนไม่ได้อีกต่อไปและขอเข้าไปช่วยหลายต่อหลายคราแต่ถูกกู้เยี่ยปฏิเสธหลิงเจเวียเฉินพอกลับมาที่เรือนเห็นว่าแม่สาวน้อยไม่ได้อยู่บนเรือนจึงถามหาพบว่านางอยู่ที่โรงครัว เมื่อเขามาถึงห้องครัวก็เห็นภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆขมวดคิ้วเล็กน้อยสายตาจับจ้องไปที่ซาลาเปาที่ยังห่อไม่เสร็จในมือของนาง นางถือซาลาเปาอย่างเงอะงะด้วยมือขาวเล็กๆใบหน้าที่ขาวเนียนอมชมพูของเด็กหญิงเลอะแป้งสีขาวทำให้นางดูเหมือนแมวตัวน้อย นางดูมุ่งมั่งตั้งใจกับแป้งซาลาเปาในมืออย่างจริงจังสายตาของหลิงเจเวียเฉินอ่อนโยนขึ้นมาทันที กู้เยี่ยจดจ่ออยู่กับการปั้นซาลาเปาก้อนสุดท้ายจนเสร็จถึงพบว่าในห้องครัวนั้นมีหนุ่มหล่อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน นางใช้มือเล็กๆเกาแก้มของนางเผยรอยยิ้มที่พึงพอใจมากพี่เฉินดูสิข้าปั้นซาลาเปานี้เป็นคราแรกที่ข้าทำซาลาเปาด้วยตนเอง แม่ครัวสองคนทนไม่ได้ที่จะมองดูมันซาลาเปารูปร่างแปลกๆพิลึกพิลั่นนั้นมีอันใดน่าอวดกัน ทว่าเจ้านายหมาดๆของพวกนางกลับยิ้มอย่างเห็นด้วยและพึงพอใจซาลาเปาที่เสี่ยวเยี่ยทำจะต้องรสชาติดีมากแน่นอน ขนาดยังไม่นึ่งนะยังได้กลิ่นหอมแล้วเลย กู้เยี่ยยิ้มอย่างเขินอายและพูดว่าคงเป็นกลิ่นของไส้ ตอนที่ผสมไส้ถ้าไม่ได้แม่ครัวคนนี้ช่วยดูปริมาณเครื่องปรุงข้าคงไม่กล้าทำ แม่ครัวร่างท้วมรีบหัวเราะและพูดว่าไม่หรอกเจ้ากะแม่นางเป็นเพราะแม่นางมีพรสวรรค์ นางกำลังพูดปดบอกว่าสาวน้อยผู้นี้มีพรสวรรค์ในการทำอาหารงั้นหรือช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดีชาติที่แล้วนางปรุงโจ๊กได้รสชาติเหมือนยาพิษหลิงเจวียเฉินบ่นอยู่ในใจเขาคิดว่าเขาควรเรียกหมอและเตรียมยาแก้ท้องเสียดีหรือไม่ซาลาเปาที่สาวน้อยของเขาทำก็เหมือนใส่ยาพิษแต่เขาก็ยังคงกินลงไปโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า พี่เฉินมีน้ำร้อนอยู่ในหม้ออีกใบพี่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่าเจ้ากะซาลาเปาเป่าพิ้งใส่ลงในหม้อยังต้องรออีกสักครู่กว่าจะสุก กู้เยี่ยผลักหลิงเจวียออกไปจากห้องครัวพี่เฉินไปรบมาทั้งวันเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วต้องอาบน้ำอุ่นเพื่อคลายความเมื่อยล้าหลิงเจวียเฉินชอบความรู้สึกนี้มากรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเขาทำงานหนักนอกบ้านและส่วนนางอยู่บ้านเข้าครัวทำกับข้าวมันช่างเป็นความรู้สึกอบอุ่นที่เขาหลงมัวเมา หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่282การพบกันอีกคราหลังจากไม่ได้เจอกันนาน